แตงอะไร Thank you แปลว่าอะไรคะ ขอบคุณเก่งมาก
ขอขอบคุณที่เอ่อเห็นความสำคัญของพวกหนู ขอขอบคุณที่เห็นความสำคัญของพวกน้องๆ แล้วก็ขอขอบคุณที่มอบสิ่งดีๆ ที่สุดให้เราได้มาทำกิจกรรมแบบนี้
ขอบคุณที่พาพวกเรามานะคะ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ